พูดถึงเรื่องอันนี้ดีกว่าเนาะความปลอดภัยอยู่ที่ไหนเราตั้งคำถามแบบนี้ว่าชีวิตว่าเอ๊ะเนาะเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในแต่ละเรื่องเนี่ย
โดยเฉพาะถนนที่หลายคนเชื่อว่าเป็นถนน เรียกว่าถนน
เจ็ดชั่วโคตรพูดไปเลย
เออถนนวัดดวงถนนเสี่ยงดวง
เพราะสร้างเท่าไหร่ไม่เสร็จสักทีอ่ะ
แล้วมันก็ ถูกต้องแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยซะเหลือเกิน
ค่ะ
ถนนพระรามที่สองใช่ไหมนอกจากมันเรื่อง
ถูกต้อง
ทำให้เกิดความสูญเสียใช่ไหมมันก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง
อืม ใช่ค่ะเนื่องจากว่าพอเครนมันถล่มลงมาแล้วก็ทับกับรถที่เขาวิ่งอยู่ด้านล่างเนี่ยเนาะก็ทำให้เกิดผลกระทบปกติก็จะไม่มีคนไปหัวหินไปตลาดแถวย่านนั้นอยู่แล้วเพราะเขากลัวกันพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้หนักกว่าเดิม
อืม คนที่จะต้อง
คนไม่ไป
ไปท่องเที่ยวต้องผ่านเส้นนั้นเนี่ยบางทีอาจจะต้องเลี่ยงใช่ไหม
ตลาดไอ้นั่นไงตลาดร่มหุบ
อ๋อ
แล้วก็ตลาดน้ำอัมพวาเงียบเหงานะรวมไปถึงตลาดอันนี้ด้วยตลาดมหาชัยด้วย
เออ อืม
คนเขาไม่กล้าเดินทางไปซื้อของนะคะเอาไปดู
ขนาดนั้นเลยเหรอคนกลัวไม่กล้าผ่านอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆไปดูบรรยากาศใช่เงียบเหงา
จริงเหรอไหนดูซิ
นึกว่าเป็นตลาดแบบร้างๆไม่มีคนไปเดินเลยอันนี้เป็นบรรยากาศที่ตลาดร่มหุบนะคะอันนี้คือบรรยากาศเงียบเหงาไหมล่ะ
อืม
ปรากฏว่านักท่องเที่ยวหายไปกว่าครึ่งนึงเลยสอบถามไกด์ที่เขาพานักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวที่ตลาดร่มหุบไกด์เขาบอกว่ารถติดอยู่บนถนนพระรามที่สองช่วงขาล่องมาที่สมุทรสงครามอยู่หลายชั่วโมงการจราจรติดขัดอย่างมากมันเป็นอุปสรรคนะคะกับการจัดการเวลาการท่องเที่ยวให้กับลูกทัวร์อย่างมากเลยการเดินทางไม่สะดวกมันก็ต้องยกเลิกการท่องเที่ยวบางแห่งเพื่อให้เวลาเหมาะสมกับการที่จะพานักท่องเที่ยวต่างชาตินะเขาไปเที่ยวกันเพราะว่าเวลาเขาไปเที่ยวกับกรุ๊ปทัวร์คือมันจะเป็นช่วงเวลาพิเศษเก้าโมงทำอะไรสิบเอ็ดโมงไปไหนต่อ
ครับ อืม มันต้อง อ่าใช่ใช่ แล้วถ้ามันต้องเสียเวลาบนท้องถนนเนี่ย
มันรวน
มันนานเกินไปเนี่ยกิจกรรมอื่นๆที่ตามมามันก็มันก็จะสรรเวลาไม่ได้ใช่ไหมคนก็เลยว่าเฮ้ยถ้าจะไปผ่านเส้นพระรามที่สองเนี่ยไม่เอาดีกว่า
กระทบ ใช่ อืม
ก็เลยไปเที่ยวที่อื่นดีกว่าก็ทำให้ตลาดค้าขายตลาดอย่างเงี้ย
เออเหงาเลย
คนก็ไม่ไปน่าเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าจังอ่ะ
เห็นใจฟังเสียงไกด์ค่ะ
อืมๆ ครับ
เราก็มาเส้นเดิมนะ
มาเส้นเดิมครับ
เส้นเดิมยังเดินทางได้
ยังเดินทางได้ แต่ว่าจะเสียเวลาตรงช่วงนั้นนิดนิดหนึ่ง
อ๋อมันมีผลกระทบอะไรไหม
มีครับ เพราะว่าติดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
เหรอ
อ่ามันทำให้เสียเวลาการเดินทางมากขึ้น ต้องใช้เวลาเผื่อเวลาไว้
นี่อันนี้ก็เงียบเหงาแล้วนะไปต่ออีกหนึ่งตลาดตลาดน้ำอัมพวา
ครับ เฮ้ยพี่ชอบนะบรรยากาศมันแบบ
ชอบไป คุณเคยไปดูหิ่งห้อยไหม
เคยไปดู
เออนั่นน่ะค่ะบรรยากาศเงียบเหงามากเลยนะคะจากการสำรวจเขาก็บอกว่าบรรยากาศเงียบเหงากว่าปกติแม่ค้าที่ขายของในตลาดน้ำเขาบอกว่าน่าจะเป็นมาจากแน่ๆเลยก็จากเหตุการณ์ถนนพระรามที่สองนี่แหละเลยทำให้บรรยากาศมันเป็นแบบนี้
ครับ โอ้โหปกติถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาเขาจะมีเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคนแน่นนะ
อุ้ยไม่เคยเห็นภาพแบบนี้
คนแน่นเดินเบียดเสียดกันนะ
เฮ้ย เอออันนี้เหงาจริง
อันนี้เหงา
เวลาไปไปบ่อยไม่เคยเห็นภาพนี้อ่ะ
เออ เออ
ไม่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 เหงาขนาดเนี้ย
โอ้โหก็
อุ้ยอันนี้อันนี้หนักเลย
สะท้อนอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เรื่องของเศรษฐกิจด้วยส่วนหนึ่งเรื่องของความเชื่อมั่นของคนด้วย พ่อค้าแม่ค้าน่าเห็นใจจังอะ
น่าเห็นใจแล้วแล้วมันเป็นของที่แบบของสดอะพี่เจตเก็บเอาไว้ไม่ได้นะเนี่ยกุ้งเกิ้งอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนาะ
อืม เออ ดูสิ
ไม่มีคนซื้อ
ครับ
ก็ของเสียอ่ากำไรไม่ได้ฟังเสียงแม่ค้าเขาพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ครับ
ครับวันนี้เป็นไงนักท่องเที่ยว
วันนี้นักท่องเที่ยวเงียบเลยค่ะ ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยว เหตุผลก็น่าจะเป็นที่พระรามสองเกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้คนไม่มั่นใจในการเดินทาง แล้วก็ทำให้ตลาดเงียบเหงานะคะ
อย่างที่เห็นเนี่ยนะ
อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้
ไม่มีคนเลยวันนี้
เงียบมากไม่มีคนเลยค่ะ
โอ
แม่ค้าเขาสะท้อนออกมาเห็นไหม
้ ครับ เห็นใจเนาะ
อืมเห็นใจเป็นปัญหาซ้ำซากที่เกิดขึ้นพอเวลามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่อยากให้มันให้มันเกิดเป็นข่าวอยู่ช่วงนึงแล้วมันก็เงียบหายไปแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นใหม่อีกแบบนี้ไม่เอา
อืม อืม
เออกฎหมายมันต้องศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
อืม
อะ ไปช่วยไปอุดหนุนกันหน่อยนะครับเอา
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ